มาครับเช้านี้อัปเดตรถครับท่านใดที่ต้องการกระบะ D-Max All New แคปยกสูงเกียร์ออโต้วันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับ ตัว Z ด้วยนะ เลขไมล์ไม่กี่หมื่นโลเองครับ แล้วก็ในงบประมาณ 500,000 นิดๆมาแล้วครับนี่ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับ ยังไม่ได้มีการขัดล้างใดๆทั้งสิ้นเพิ่งมาส่งเลย มีเข้ามา 2 คันนะครับ ราคาเท่ากันเลย เป็น D-Max 2021 แคปยกสูงตัว Z ครับนี่ มีคันนี้ 1 คันครับ แล้วก็คันด้านหน้าอีก 1 คัน ครับผมซึ่งรถเก๋งไม่ใช่นะครับ นี่สภาพเรียบๆเลย ล้อเกียร์ Z เดี๋ยวยางเดี๋ยวดูแลให้ครับ นี่เป็นไง
เกียร์ออโต้เกรด Z ด้วยนะคะ
เกียร์ออโต้เกียร์ Z นะครับนี่ เป็นไงครับ ช่วงลงช่วงล่างดีเยี่ยมเลยครับ นี่ขนาดรถยังไม่ล้างนะ ยังสวยขนาดนี้เลยครับ
แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะน้องฟุก
ไม่มีเลยก็ว่าได้ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับนี่
นี่ เห็นก่อนเขาก่อนใครเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจติดต่อน้องมุกน้องฟุกมาได้เลยนะหรือ
ใช่ครับ
add LINE KRY ตัวเล็กนะคะ KRY009 หรือ add ที่เบอร์มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
0984312355 นะคะ ได้เป็นแคปออโต้ตัว Z ด้วยนะคะ
ใช่
คนหากันเข้ามาเยอะก็เลยให้เฮียกดมา2 คัน
ก็ จัดมาให้แล้วครับ2คันครับผมสนใจก็ตามที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับผม